มีคนอยากรู้ว่าเรารู้จักฟรีนได้ยังไง มาพบเจอฟรีนได้ยังไง เออ เรื่องนี้น่าสนใจ อันดับแรกก็ต้องขอบคุณอัลกอริทึมบน YouTube นะ ที่ดันเรื่องทฤษฎีสีชมพูขึ้นมาบนหน้า feed ของเรา ซึ่งณตอนนั้นเราไม่ได้ subscribe ช่อง Idol Factory เลย และเราก็ไม่ได้มีความรู้พื้นฐานใดๆเกี่ยวกับซีรีส์ Girl Love มาก่อน นี่คือซีรีส์วายเรื่องแรกที่เราได้ดูเลย สาเหตุหนึ่งเลยนะ ที่คลิกเข้าไปดู เพราะเราชอบชื่อเรื่องทฤษฎีสีชมพู มันเป็นชื่อเดียวกับเพลงโปรดของเราอะทฤษฎีสีชมพูของพี่สแตมอภิวัตดูไปตอน 2 ตอนก็ นักแสดงคนนี้สาวสวยตาคมแก้มป่องๆแบบนี้ ใครวะ ก็เริ่มไป search เอาชื่อนามสกุลจริงไป search เลย ก็ค่อยๆติดตามทำความรู้จักฟังคลิปสัมภาษณ์ พอดู EP ต่อไปเรื่อยๆ โอ้ฟรีนเล่นน่ารักมาก ความ detail ทางการแสดงของเขานี่แหละที่เกี่ยวหัวใจเราได้ มันเป็น moment ดีๆอะซีรีส์ดีๆ ในฤดูกาลหน้าหนาวปลายปี เราเพิ่มเติมว่าในปี 2022 ใช่ไหม เราก็เจอเรื่องหนึ่งที่หนักมากนะ เกี่ยวกับการทำงาน มันทำให้เราหมดความมั่นใจจนถึงขั้นที่เรารู้สึกกับตัวเองว่าเราไม่เก่งอะไรเลย และเราน่าจะทำงานร่วมกับใครไม่ได้อีกแล้ว มันร้ายแรงมากนะไอความรู้สึกแบบเนี้ย แต่การได้มาดูฟรีนใน Gap the Series อะมันโคตรฮิวใจเลยเว้ย แล้วมันทำให้เราดีขึ้นมากๆอะเอาจริงฉันก็ไม่นึกไม่ฝันว่าดาราคนหนึ่งจะมาดึงใจฉันขึ้นมาได้ให้สดใสอะนึกออกปะชีเหมือนมีพลังวิเศษเนาะ เรายิ่งได้รู้จักฟรีนเราก็ยิ่งหลงรักเขาด้วยรายละเอียดในชีวิตของเขา ด้วยทัศนคติด้วย journey ที่เขาผ่านเรื่องราวต่างๆ มา เราเป็นคนที่ให้ value กับความสามารถและความพยายามของคนมากๆเลยนะ เด็กแบบฟรีนอะสู้ชีวิตหาเงินตั้งแต่ยังเรียนอะ story แบบเนี้ยโคตรได้ใจเราเลยเว้ย เราชอบอะไรแบบนี้มากกว่าหน้าตาอีก แต่บังเอิญฟรีนก็สวยมากซะด้วยสินะ อันนี้คือคลิปที่เราโดนฟรีนตกจริงจังเว้ย ฟรีนมาเล่าเกี่ยวกับการเรียนการฝึกงานของตัวเอง แถมฟรีนยังเป็นคนที่มี system ในชีวิตที่ดีมากๆอะทำธุรกิจไปด้วยทำงานในวงการบันเทิงไปด้วย และสิ่งเหล่านี้มัน inspire เรามากนะ พอเริ่มปี 2023 มา มันทำให้เราตั้งใจใช้ชีวิตมากขึ้นมาก เราต้องบอกว่าพอได้มารู้จักฟรีน เราก็มีจุดที่ success ในหน้าที่การงานในแบบที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะ ขอบคุณนะคะ ศิลปินคนโปรด อะไรหลาย ๆ อย่างในตัวฟรีนมันจูนเข้าหาเราได้ง่ายมากเลยค่ะ เรารู้สึก connect กับเขามาก ๆ แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ อ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ นะ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะอยู่เคียงข้างเขาในวันที่แย่ ๆ ไม่ได้ล่ะ และการที่เรามา support ฟรีนทำคอนเทนต์อะไรให้ฟรีน มันไม่ใช่เรื่องของบุญคุณด้วย มันคือการแลกเปลี่ยนความรักให้กับกันและกันค่ะ ก็ดีใจมากที่ได้รู้จักฟรีนนะคะ ในวันนี้ ทุกอย่างมี timing ของมันเสมอนะ คืออย่างนี้เราเคยเจอฟรีนแล้วเว้ยในคลิปนี้ ที่เราต้องดูคลิปนี้ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องทำหนังสั้น feel แบบ viral video ตัวหนึ่งอะทำให้กับบริษัท ก็เลยมาศึกษาเกี่ยวกับการทำหนัง ซึ่งฟรีนอยู่ในนี้นะคะ แต่ดิฉันจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโวยวายว่า เอ้ยทำไมเราไม่เจอฟรีนให้เร็วกว่านี้ มึงเคยเจอแล้วค่ะ แต่มึงจำเขาไม่ได้ค่ะ อย่าง MV ก่อนฤดูฝนจำใครจำคนนี้ค่ะ ก็เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วเนาะที่ได้รู้จักฟรีน สโรชา ฟรีนทำให้การเลือกดูหนังดูซีรีส์ของเรามันง่ายขึ้นมากเลยนะ รวมไปถึงการเลือกซื้อสินค้าต่างๆ เรื่องไหนมีฟรีนดูเรื่องนั้นแหละ ฟรีนร่วมงานกับแบรนด์ไหน ซื้อแบรนด์นั้นแหละ เลือกใช้แบรนด์นั้น ยกเว้นแบรนด์เนมไม่ไหวจริงๆ แล้วมาบ่อยซะด้วย เอาเลยสนับสนุนสำหรับเราฟรีนเปรียบเสมือนโลโก้ที่เอาไปแปะสินค้าตัวไหนก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าตัวนั้นอะสิ่งที่อยากจะบอกฟรีนก็เหมือนเดิม อะไรที่เราใช้หัวใจทำมันไม่มีทางสูญเปล่าทำสิ่งที่ดีต่อไป แล้วฟรีนจะได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ดีในเวลาที่ใช่ ขอบคุณอะไรๆที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะ แล้วก็หวังว่าจะได้รู้จักกันมากกว่านี้ด้วยในอนาคต แล้วทุกคนล่ะคะ รู้จักฟรีนได้ยังไง และหลงรักฟรีนเพราะอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเพื่อฟรีนมาอ่าน